ยังไม่มีใครมาอีกเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวหนูเล่นเกมก่อนดีกว่า
นี่หนู หนู หนู
อ้าวพี่ มาแล้วเหรอ
มาแล้วแหละแต่คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ เดี๋ยวเขาก็มาเอง
เรามาแล้ว ผมก็มาแล้ว นี่นะเราได้เพื่อนใหม่มาน่ะ ไหนอ่ะเราอยากเห็น เออสวัสดีครับผมชื่อมาเฟียครับพวกคุณชื่ออะไรกันเหรอ เอิ่มวงนายไปเที่ยวทะเลกับฉันไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงให้
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมของนะ พวกนายไปเตรียมของกันไหม
ถ้าเขาไปพวกเราก็จะไปใช่ไหม จริงมากๆครับหนึ่งเลยครับ
บวก เราไปที่หน้าบ้านของโอกาสกัน
โอเคพับเตรียมของเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอรถก่อน
นี่นายไปขึ้นรถฉันได้เลยรถฉันรออยู่
โอเค เดี๋ยวผมไปขึ้น
เอ่อจอห์นโดฉันอยากฟังเพลงอ่ะเปิดเพลงให้หน่อยดิจะเอาเพลงไหนอ่ะ นี่เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้
เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ
โอ้วันนี้ฉันชอบเพลงนี้เหมือนเอาละทุกคนงั้นเราขับรถไปฟังเพลงไปแล้วกันนะ เอาล่ะพวกนายเราถึงทะเลกันแล้วเราต้องไปนอนก่อนดีไหม
เออ มาดูทะเลก่อนดีไหม
โอเคงั้นโอเคงั้นเราไปดูทะเลกันเถอะ
สามชั่วโมงผ่านไป
เอาล่ะพวกนายพวกนายต้องนอนเป็นคู่นะเพราะว่าห้องนอนฉันมีไม่ค่อยมากเดี๋ยวฉันนอนกับโอกาสนะเดี๋ยวฉันนอนกับทูไทม์แล้วก็จอห์นโดเอง เออโอกาสเล่นเกมกับผมไหม
โอเค แต่เล่น map Forsaken
ได้เลยเราไปเล่นกัน เราไปนอนกันดีกว่าทุกคน ได้สิวันเอ็กทูไทม์ก็ด้วย
ขอร้องโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง อันนี้คือตัดต่อไปชั่วโมงจากห้าโมงมาหนึ่งทุ่ม